สวัสดีค่ะแฟรี่กิรณาค่ะรับบทเป็นแบมแบมค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาปวรดาค่ะ รับบทเป็นเพิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะ เซียงเซียงพรสวงค่ะ รับบทเป็นเจนเนตค่ะ
สวัสดีครับไดมอนด์นารกรครับ รับบทเป็นไบเบิลครับ พละ
ศาสตร์
ศิลปะ
ประวัติศาสตร์
พละ
ประวัติเหรอ จริงเหรอ
พละ คือความจริงก็ชอบพละ
มันง่ายสุดแล้วอะ
ทำไมอ่ะ
มันมันอยู่กับเพื่อนอ่ะ
เออ relax ที่สุด คือเออวิชาอื่นมันจะต้องแบบว่าวิชาการไง แต่พอมันเป็นพละมันจะมีความแบบว่า active ร่างกาย เราได้ออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมมาชอบปิงปองนะ มันได้ใช้ไหวพริบในการในการเล่นอ่ะ
หนูชอบวอลเลย์อะค่ะ
เฮ้ย เหมือนกัน
ว้าว
ก็มัน
ชอบตบวอลเล่เหรอ
จริงๆอะเวลาเรียนพละหนูรู้สึกว่ามันมันมีหลายกีฬารวมกันชอบแบบมันวุ่นวายดีมันแบบใช่ใช่ใช่
ได้อยู่กับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อน ประวัติศาสตร์
โอ้
ว้าว
เพราะว่าชอบเลคเชอร์ชอบวิชาที่เลคเชอร์อะไรอย่างงี้
โอ
แล้วเนื้อ้หาเยอะม
ฉันชอบ
ไม่เราคือหนังสือเรียนสวยปกสวยก็เลยชอบเรียน
าก อ๋อจริงจริง
รู้สึกว่าการแบบนั่งทำสรุปแล้วก็แบบเปลี่ยนปากกาไปแต่ละสีอันเนี้ยสนุก
ชอบศิลปะค่ะเพราะว่าชอบ drawing เออชอบแบบเลอะมือเลอะดินสอกลับบ้านแล้วภูมิใจมาก
อ๋อ อ่า drawing อ่า
แนวที่ชอบอ๋อชอบวาด portrait ค่ะ
portrait โอ้ยเขาลึกเขาลึก
ชอบมองตานี
เอ้
่
ย ตีสาม
ตีห้ากว่า
ตีสาม
ตีห้ากว่า
มาทำอะไร
ตีสามเหมือนกันเหรอ
ทำอะไรอ่ะ
วันกีฬาสีอะคะ
อ้าวเออวันกีฬาสีเราต้องมาแต่งหน้า
ใช่ปะ ใช่แบบ
ใช่เราเราเราถือ
ใช
อ๋
่
ป้ายครับ
อ
อ่า เป็นลีด
ว้าว
เป็นลีดค่ะ ย่าลีดพร้อมเลยค่ะ
น่ารักไหมคะอย่างงี้
เอ้ย
ตีห้าก็พอเป็นสภานักเรียนบางทีก็แบบมา
ร่วมกิจกรรมโรงเรียนบ่อยมากก็เลยจะแบบถ้าเช้าสุดที่จะคุณครูจะอนุญาตให้นัดได้ก็คือตีห้า
อะไร
ลำค่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่เวลาท
งานล
อยากจะฝากทุกคนนะครับเรื่องศักดินาวิทยาลัยนะครับบอกเลยว่าพวกเรานะครับไม่ได้มีกันแค่นี้นะครับยังมีเพื่อนๆอีกหลายคนมากๆเลยนะครับ
แล้วก็มีแบบว่ารุ่นพ่อรุ่นแม่อีกมากมายปะทะคารมกัน
เป็นเรื่องที่มีหลายอารมณ์มากๆแล้วก็สะท้อนถึงความเป็นจริงของสังคมไทยในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ
ก็ยังมีเรื่องเพื่อนด้วย ไม่ว่าแบบ ในสังคมนี้มันก็มีเพื่อนอยู่หลายแบบอะไรอย่างงี้ก็มาดูกันว่าในศักดินาวิทยาลัยจะมีเพื่อนกี่แบบ
ำล้านหรือเปล่า
บอกว่าหลากหลายอ่ะ
เยอะแยะ
ใช
เยอะแยะมาก่มาย
ค่ะก็ฝากละครนะคะศักดินาวิทยาลัยด้วยนะคะ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็แอปพลิเคชันวันดีค่ะ